ณ ลานบ้านตระกูลหลี่มีการเปิดโลงศพต่อหน้าสาธารณชน คุณนายรองสกุลหลิวอุ้มทารกที่เพิ่งครบเดือน กลับยัดกรรไกรเข้าไปในโลงศพ ชาวบ้านที่มุงดูต่างตกใจจนถอยกรูด คุณนายใหญ่สกุลเจ้าเท้าสะเอวร่ำไห้หน้าโลง ท่านพ่อเพิ่งจะสิ้นใจก็อาละวาดแล้ว คิดจะสาปแช่งให้ตระกูลหลี่ของพวกเราตายหรือไง คุณนายหลิวไม่สนใจนาง เอาแต่จ้องคนในโลงแล้วร้องไห้ ท่านลืมตาดูสิเจ้าคะ นี่คือหลานชายแท้ๆของท่านนะ สกุลเจ้าคือสะใภ้ใหญ่ของตระกูลหลี่ บ้านเดิมนางเป็นร้านผ้าไหมในเมือง เฒ่าแก่รูปร่างกำยำผิวคล้ำ แต่ใจแคบยิ่งกว่ารูเข็มเสียอีก สกุลหลิวคือสะใภ้รอง เดิมทีเป็นแค่เด็กสาวบ้านจนที่ซักผ้าอยู่ริมแม่น้ำ หน้าตาสวย นิสัยอ่อนโยน แต่ก็มีความคิดเป็นของตัวเอง ตอนที่นายท่านยังมีชีวิตอยู่ บัญชีทั้งหมดของบ้านก็ให้สกุลเจ้าเป็นคนดูแล นางเอาแต่คิดคำนวณตัวเลขในบัญชีทั้งวัน พวกผู้เช่าที่ดินจ่ายค่าเช่าช้าแค่วันเดียว เขาก็พาคนไปที่เรือนเซียนเหรินฝาง มีครั้งหนึ่งหลานชายของเฒ่าเฉินที่เป็นผู้เช่านาเป็นไข้สูง อยากจะเบิกค่าแรงล่วงหน้าครึ่งเดือนไปซื้อยา นายหญิงเจ้าถ่มน้ำลายใส่หน้าเขา ชีวิตหลานชายเจ้านี่มันล้ำค่านักหรือ เงินบ้านข้ามันปลิวมาตามลมหรืออย่างไร นายหญิงหลิวได้ยินเข้า ก็แอบไปรื้อก้นหีบของตนเอาเศษเงินที่เก็บสะสมไว้ยัดใส่มือให้เฒ่าเฉิน แถมยังกำชับให้เขารีบไป เรื่องของลูกจะชักช้าไม่ได้ พอเรื่องนี้ไปถึงหูนายหญิงเจ้า นางก็รื้อค้นหีบสินสอดของคุณหนูหลิวจนกระจุยกระจายทันที พอหาของมีค่าไม่เจอ ก็ทุบอ่างทองเหลืองกับถ้วยชามกระเบื้องในห้องของนางจนหมด ท่านเจ้าบ้านป่วยอยู่ครึ่งเดือน นายหญิงเจ้าก็เอาแต่สั่งให้คนต้มแค่ยาสมุนไพรที่ถูกที่สุดทุกวัน แต่ตัวเองกลับแอบซ่อนแท่งเงินของนายท่านเอาไว้ พอฮูหยินหลิวจะเชิญหมอในเมืองมานางเจ้าก็ด่าทอ ว่าอีแก่ใกล้ลงโลง เปลืองเงินเปล่าๆ จนกระทั่งนายท่านสิ้นใจ นางเจ้าก็รีบวิ่งไปรื้อค้นห้องหนังสือของนายท่านเป็นคนแรก เอาภาพเขียนหยกของมีค่าทั้งหมดไปเก็บไว้ในห้องตัวเอง แม้แต่แหวนหยกที่นายท่านใส่มาหลายสิบปีก็ยังถอดเอาไป คุณนายหลิวจะเปิดโลงศพ ส่วนคุณนายเจ้าก็ห้ามหัวชนฝา ท่านเพิ่งจะฝังได้ไม่นานก็จะขุดขึ้นมา เป็นลางไม่ดี คุณนายหลิวร้อนใจจนน้ำตาไหล ก่อนที่จะฝัง ข้าเห็นเจ้าแอบยัดของบางอย่างใส่มือเขา นั่นมันตุ๊กตาทองคำที่แม่ข้าทิ้งไว้ให้ ข้าจะเอามันกลับมา ที่แท้ปิ่นทองของสกุลหลิวก็เป็นของตกทอดจากบรรพบุรุษ ตอนที่นายท่านยังมีชีวิตอยู่ได้ขอยืมไปดู บอกว่าจะทำอันที่ดีกว่านี้ให้นาง คาดไม่ถึงว่าจะจากไปเสียก่อนที่จะได้คืน ผู้คนที่มุงดูต่างวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆ นานา ใบหน้าของนายหญิงเจ้าแดงก่ำ เจ้าพูดจาเหลวไหล ปิ่นทองอันนั้นนายท่านเป็นคนให้ข้าเอง กำลังทะเลาะกันอยู่พอดี จู่ๆก็มีคนตะโกนว่าทางการมา ที่แท้ก็เป็นผู้เฒ่าเฉินที่ทนดูการกระทำของแม่นางเจ้าไม่ไหว แอบไปแจ้งทางการ บอกว่าการตายของนายท่านมีเงื่อนงำ เจ้าหน้าที่เปิดโลงศพออก กลับพบกระดาษแผ่นหนึ่งอยู่ในอกเสื้อของนายท่าน ข้างบนเขียนไว้ว่า ตระกูลเจ้าละโมบโลภมากข่มเหงผู้เช่าที่ดิน ปิ่นทองเป็นของตระกูลหลิว หลังจากข้าตาย กิจการของตระกูลให้ตระกูลหลิวเป็นผู้ดูแล คนตระกูลเจ้าทรุดลงไปร้องไห้คร่ำครวญกับพื้น เป็นไปไม่ได้ นี่ไม่ใช่นายท่านเป็นคนเขียน ทางการยังพบบัญชีใต้หมอนของนายท่านอีกด้วย ในนั้นบันทึกไว้ว่าสกุลเจ้าฉ้อโกงค่าเช่านาของผู้เช่ามานานหลายปี ยักยอกเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง หลักฐานมัดตัวแน่นหนา สกุลเจ้าจึงถูกทางการคุมตัวไป สกุลหลิวจึงเข้ามาดูแลกิจการของสกุลหลี่ สิ่งแรกที่เขาทำก็คือลดค่าเช่านาให้ผู้เช่า ทั้งยังเปิดฉางข้าว เพื่อแจกจ่ายเสบียงให้แก่คนยากจน แต่ผ่านไปได้ไม่นาน คุณชายหลิวก็พบว่าข้าวในฉางหายไปกว่าครึ่ง แต่ในบัญชีกลับไม่มีบันทึกไว้ ในใจของเขาเกิดความสงสัย จึงแอบสังเกตการอย่างลับๆ กลับพบว่าเป็นพ่อบ้านหวังที่แอบขนข้าวสารออกไป คุณนายหลิวไม่ได้ส่งเสียงใดๆ ตามเหล่าหวังไปจนถึงภูเขาด้านหลัง ก็เห็นเหล่าหวังกำลังแบ่งเสบียงอาหารให้กับกลุ่มผู้อพยพ เมื่อเหล่าหวังเห็นว่าถูกจับได้ จึงคุกเข่าลงร้องไห้พลางพูดว่า คุณนายรอง ข้าทนดูไม่ได้จริงๆครับ ผู้อพยพพวกนี้กำลังจะอดตายอยู่แล้ว ข้าทำได้เพียงช่วยคุณนายหลิวพยุงเขาลุกขึ้น ลุงหวัง ท่านทำถูกแล้ว ต่อไปนี้เสบียงในบ้านท่านจัดการแบ่งให้พวกเขาได้เลย ข้ารับผิดชอบเอง แต่คาดไม่ถึงว่า ในบรรดาผู้ประสบภัยเหล่านี้กลับมีคนหนึ่งเป็นญาติห่างๆของเจ้าซื่อ เขาลอบนำเรื่องที่คุณนายหลิวแจกจ่ายเสบียงไปบอกเจ้าซื่อ ตระกูลเจ้าติดสินบนผู้คุมในคุก เขียนจดหมายกล่าวหาเท็จฉบับหนึ่ง บอกว่าตระกูลหลิวยักยอกทรัพย์สินของตระกูล สมคบคิดกับผู้ประสบภัยเพื่อก่อกบฏ ทางการจึงมาที่บ้านอีกครั้งเพื่อจะจับตัวคนตระกูลหลิวไป ในตอนนั้นเอง กลุ่มชาวบ้านผู้เช่าที่ดินก็ถือจอบไม้คานบุกเข้ามา ขวางอยู่ข้างหน้าคุณนายหลิว ท่านผู้คุม คุณหนูรองเป็นคนดี พวกท่านจะจับนางไปไม่ได้นะ ผู้เฒ่าเฉินประคองห่อผ้าไว้ ข้างในคือเงินที่เหล่าผู้เช่าที่ดินรวบรวมมา นี่คือน้ำใจของพวกเราขอรับ ขอท่านเจ้าคุณโปรดพิจารณาด้วย ทางการกำลังลังเล ทันใดนั้นก็มีคนตะโกนขึ้น ท่านเจ้าคุณยังไม่ตาย ทุกคนหันกลับไปมอง ก็เห็นท่านเจ้าคุณใช้ไม้เท้าพยุงตัวยืนอยู่ที่ประตู ใบหน้าซีดเผือด แต่ดูท่าทางยังมั่นคงดี ที่แท้ท่านพ่อไม่ได้ป่วยเลยนี่นา เขามองออกตั้งนานแล้วว่าแม่นางเจ้ามีเจตนาไม่ดี จึงแกล้งตาย ก็เพื่อที่จะเปิดโปงโฉมหน้าที่แท้จริงของนาง ในปิ่นทองนั่นซ่อนจดหมายลายมือของท่านพ่อเอาไว้ ก็เพื่อป้องกันเหตุไม่คาดฝัน จดหมายของแม่นางเจ้ากลับกลายเป็นหลักฐานมัดตัวที่ทำให้โทษหนักขึ้น ถูกตัดสินให้เนรเทศ คุณนายหลิวดูแลกิจการของตระกูลได้เป็นอย่างดี เหล่าเซียนต่างก็อยู่เย็นเป็นสุข ต่อมามีคนถามนายท่านว่าเหตุใดถึงไว้วางใจคุณนายหลิวถึงเพียงนี้ นายท่านกล่าวว่าเงินทองเป็นของนอกกาย ความดีงามต่างหากคือหลักฐานของตระกูล คุณนายหลิวจิตใจดี และจริงใจต่อผู้คน คนแบบนี้ถึงจะรักษากิจการของตระกูลไว้ได้ ถึงจะซื้อใจคนได้ การเป็นคนหน้า อย่าโลภในเงินทองให้มากนัก เงินทองก็เหมือนทรายในกำมือ ยิ่งกำแน่นเท่าไหร่ ก็ยิ่งร่วงหล่นเร็วเท่านั้น ทำดีกับคนอื่นเข้าไว้ ไม่ใช่การเสียเปรียบ แต่เป็นการเหลือทางถอยให้ตัวเอง ความดีไม่เคยสูญเปล่า ความจริงใจที่คุณให้ไป สุดท้ายจะกลายเป็นความช่วยเหลือที่คนอื่นมีให้คุณ รักษาความดีเอาไว้ ถึงจะรักษาใจคนที่ล้ำค่าที่สุดไว้ได้ ชีวิตถึงจะรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆ